คิวโอ้โหแน่นไปหมดเลยครับนี่คือบรรยากาศคนนะครับ ต่อแถวยาวเลยฮะตอนนี้ยาวที่สุดเท่าที่เคยเจอมาแล้วเนี่ยวัดเนี้ย วัดแตก นะครับ อันนี้แตกหนักๆเลยฮะไม่มีแทบไม่มีที่ยืนอยู่คนเลย เดี๋ยวเอากล้องไปตั้ง อ่ากฤษฎาก่อนสวัสดีครับผมขอบคุณครับ ไปที่ไหนอีกเนี่ย ไปไหนอีกเนี่ย ฮะ ไปดูที่ไหนอีกสิบเจ็ดไปไหม ไปหน่อยโอ้ยรังสิตเอง รังสิตไม่ไกลหรอก เอามา โอ้โหโทษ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 
ถามแม่ไง
โทษนะครับเดี๋ยววางกล้อง
เดี๋ยวผมไปเรียกแม่แพงไงไปไหม
แป๊บนึงแป๊บนึง นะคุณกฤษฎา
ได้ครับ
กฤษฎาฝากกล้องด้วย
ครับได้ครับ
ลงตรงนี้แหละ ยาวๆ นี่ อันนี้บันทึกวิดีโอไว้
ถ้าจะหางานแม่ไปข้างหลังได้เลยครับเพราะว่าผมไม่ใช่คนรับไงนี่ก็เป็นเบอร์เบอร์แนทกับเบอร์แม่ครับไม่ใช่เบอร์ผม
หนึ่งนะครับ
พี่หมูเบี้ยวผมไปงานหนึ่งนะ
ฮะ โอ้ ชดเชยไม่มีเวลาลงเดี๋ยววันนี้ชดเชย สุดหล่อสุดหล่อ
แม่สวัสดีครับ แม่ชื่อแม่วิไลลักษณ์
ท่านผู้ชมน้องนุบอกพี่หมูเบี้ยวไปหนึ่งงาน
เหมือนกันเลยอ่ะ
<laughs> เบี้ยวไปหนึ่งงานไม่มีเวลา
อ๋อเหมือนกันเลย แม่เหมือนกันเลยอ่ะเหมือนเทปแม่ใช่ไหม แม่ดูพี่นกได้ไหม จำได้
วันนี้ไฟดีมากอ่ะไฟก็สว่างเลยอ่ะเข้าหน้าเลยอ่ะ
ระว่างไปอะดิ
เหรอ โอปป้าคิวยาวมากอ่ะโอปป้า โอ้โหฮอตเว้ย
แม่ตั้งเวลาตั้งนานเลย
อ่ะตั้งไว้นี่แหละไปถ่ายนู่นก่อน
ครับ ขอบคุณครับ ครับ สวัสดีครับแม่ ลูกครับ ขอบคุณครับ ได้ ได้ครับ ครับ
นะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็พี่หมูตั้งกล้องไว้นะฮะถ่ายยาวๆเลยนะครับเดี๋ยวพี่หมูต้องไปถ่าย
ครับ
ลูกนะครับน้องแนท
จำได้ไหมแม่
น้องนุ่นนะ
รุ่นสอง
ก็จะตั้งกล้องไว้นะฮะ
ครับใครทำกุญแจรถตกอยู่นะครับเป็นรุ่นอีซูซุรุ่นเก่านะครับ
ชมไปยาวๆเลยนะครับ พระเอกนุกฤษฎาก็โอ้โหคนต่อแถวยาวมากนะครับแล้วก็
มารับที่โรงลิเกได้เลยนะครับ ถ้าท่านที่มีแล้วก็ บอกต่อด้วยนะครับ
ขออนุญาต
ใครทำกุญแจรถยนต์ตกนะครับเป็นยี่ห้ออีซูซุนะครับมารับได้เลยนะครับที่โรงลิเกนะครับ
บุคคลนะ FC ที่อยู่ในภาพกล้องด้วยนะครับ ถ่ายเพื่อเป็นการโปรโมทนะครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณบรรยาด้วยนะครับ
เพราะว่าจะเนื่องจากเราตั้งถ่ายพระเอกนุนะครับอ่าก็ใครได้เข้ากล้องก็ถ้าเห็นดีก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ช่องสตาร์วาไรตี้นะฮะเดี๋ยวเดินไปถ่าย น้องแนทน้องนุ่นก่อนนะครับ
ครับ ขอบคุณครับ เครื่องนี้ครับ ไม่ทันไหม ครับขอบคุณครับ เครื่องไหนเครื่องไหนครับ ครับแม่ ครับ คือเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวรอเสื้อมาแล้วผมไปเล่นที่ไหนแม่ไปนะบางทีแม่ซื้อที่ผม มันยากก็ดีแบบเนี้ยมันไม่ได้เพราะคนอื่นเขาซื้อในออนไลน์ไงแล้วผมจะงงแล้วผมจะลืมของแม่นะแม่เสียตังค์ฟรีนะเพราะผมไม่ได้เป็นคนทำใช่ไม่ผมทำเองนี่แหละแต่ว่าออเดอร์คือมันสรุปไปแล้วไงแม่แล้วทีนี้ไว้รอเจอผมหน้าเวทีอ่ะผมทำเกินมา ใช่แม่ผมทำเกินมาเดี๋ยวไว้ผมมาเล่นแถวเนี้ย ผมจะเก็บ ผม ใช่เดี๋ยวผม ได้เดี๋ยวเดี๋ยวผมมีเกินมา ได้ได้ทักมาก็ได้เดี๋ยวจะแบบเก็บเก็บไว้ให้แล้วแบบ ใช่ใช่คือผมเก็บไปสองรอบแล้วไงไม่งั้นเดี๋ยวมันรอกันไปรอกันมาอย่างเงี้ยมันจะ ใช่ ไม่ใช่แม่เขาไม่ได้ซื้อไม่ไม่ได้ทักแชทซื้อแม่เขาต้องกดเลขรหัสถึงจะ ซี เอฟ ใช่ มันเหมือนซื้อของออนไลน์ไหมผมเข้าใจเดี๋ยวผม เก็บไว้ให้แม่แล้วกัน ผมเก็บไว้ให้แม่สองคนอ่ะ อ่าแล้วแม่เดินมาหาผมเลย ที่ไหนก็ได้ ถ้าเสร็จแล้วนะ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวก็เสร็จแล้วแม่ อีกไม่นานสักสองอาทิตย์ไม่ถึงสองอาทิตย์ละ ครับแม่เดี๋ยวผมเก็บไว้ให้ แม่มาบอกผมแล้วกัน ครับ ครับ ครับครับผม ครับ ได้ครับ มีอะไรอยู่ แต่ไม่สวย ยืมน้องเหรอได้ อ๋อผมมีปากกานะเอาไหม เต็มเลย ไปเลย จำที่ได้ไหมเนี่ยว่าอันไหน เต็ม เดี๋ยวเอาผมก็ได้เดี๋ยวให้คนนั้นมา เรียกพี่อีฟไปหน่อยครับ พี่อีฟพี่อีฟ พี่อีฟคนแต่งตัวผมอะครับ เอาปากกาดำ ที่เขียนที่เขียนอยู่ในกล่องของแม่ เดี๋ยวผมปากกาดำ ครับ ทักไอ้นี่มาก็ได้ครับ ชื่ออะไร ไม่ได้จำไม่ได้หรอกแต่ว่าจะได้เก็บไว้ ประมาณสามแปด มันต้องเล็กกว่านั้นไหมสามหกปะ ไม่รู้เดี๋ยว ครับให้ ลองเขา ลองทักมาใครก็ได้ ในไหนอะ ใน ในเฟซเหรอ ครับอย่าลืมเรื่องเสื้อนะครับ ในเฟซใช่ไหมอะ ในเฟซใช่ไหม ได้ครับ ได้เป็นเพื่อนไหม ไม่งั้นมันจะไปอยู่ในนั้นนะโอเค ครับ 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 <laughs> จะเห็นไหมเอ่ย ต้องน้องเขาเมื่อกี้ไปไหนไม่รู้ ที่มีกระดาษปากกาสีขาวอะ น่าจะไปรอเซ็น อันนี้ครับ
ตอนนี้ แถวน้องนุนี่ยาวหางว่าวเลยครับ ยาวมากๆนะครับ คนมาต่อแถว สาวๆตรงนั้นเลยครับ โอ้โห เพียบเลยนะ คนดูลิเกส่วนมากจะเป็น อ่า ผู้หญิงนะครับ ผู้หญิงเยอะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบ เลยครับเก้าสิบ
มองกล้องมองกล้อง
แปดสิบ เก้าสิบ เป็นผู้หญิงนะครับ
ขอบคุณนะครับ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้จะมีเด็กๆมี
จริงเหรอ
เด็กๆสาวๆรุ่นใหม่วัยรุ่นนะ
ที่อยู่ในไลฟ์ที่นั่นใช่ไหม
เด็กเจนใหม่ออกมาดูลิเกเยอะครับ
ไอโฟนอะไรอ่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้ลิเกเขามีการพัฒนานะครับ
เล็กอ่ะ
จากแสงสีเสียง แล้วก็บุคลิกหน้าตาพระเอกนางเอกอะไรเงี้ยนะครับ แล้วการเดินเรื่อง
ยากนะ
เออ มันก็สนุกดีนะฮะ เดี๋ยวนี้ ลิเกเดี๋ยวนี้โอ้โห เป็นมหาชนเลยนะฮะ
เอาหัวนี้ใช่ไหม
น้องนุ่นเนชนกเนี่ยลิเกมหาชนเลย
เอาหัวนี้เอาหัวนี้
ฝั่งน้องนุ่นนี่โอ้โห คนก็ต่อแถวยาว โอ้โห ฮอตเหมือนกันเลยนะครับ ทั้งนุ่นน้องนุนะครับ ส่วนน้องแนทก็อยู่ตรงกลางนะ น้องแนทเขาก็จะมีแม่ยกของเขาเยอะมากครับ มามารอถ่ายนะครับ สาวๆก็ไปรอถ่ายเพียบเหมือนกัน
ครับขอบคุณครับ ครับ ทีเดียวเลยเหรอ ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับแม่ ขอบคุณครับแม่ ขอบคุณครับ ครับขอบคุณครับเดี๋ยวมาเดี๋ยวเล่นหามาหาเราหยิบคืนนี่ ครับ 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 ครับชอบไหมครับ ขอบคุณครับ ครับ ครับ ขอบคุณครับ ทำไมอ่ะ ครับ ครับ ครับแม่
โอป้า โอ้โหกฤษฎา บารมี
ขอบคุณครับ
น่ารักจังเลยฮะ ทำได้ป่ะ ทำได้ไหมเดี๋ยวไปแป๊บนึง ไปก่อนไปก่อน ฮะ ไม่ได้ ไม่ได้ถ่ายโอป้าเลยเนาะ
ครับ
โอ้ย
สวัสดีครับ
ยาวไหมเนี่ย มันจะไกลนะ
ขอบคุณครับ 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 ทำไมอ่ะ
เอาละ เดี๋ยวไปถ่ายเลย อ่าไปดีกว่าเดี๋ยวผมจะไปคุณทำงานบวชด้วยนะเหรอ
นี่นะ
เออแม่ผมก็นั่นด้วยงานงานบวชไอ้แบบญาติพี่น้องญาติไม่เจอไม่เจอมาเนี่ยห้าห้าสิบปีอ่ะ เออตระกูลเดียวกันอ่ะ เขาเจอเขาเจอเขางานบวชแล้วโกนหัววัดอ่ะ
จะได้ไม่ต้องเข้าแถวมา
วัดเจษฎารามโอ้ โห คน
ครับ
เฮ้ยสวยปะ บ๊ายบาย เฮ้ยมาแล้ว อ่ะรอไฟรอไฟ ดังทะลุไฟมาก มืดไปหน่อยเนาะ ได้อยู่ งามแต่จะหมดแล้วไม่เป็นแล้วกัน อุ้ย
หนึ่งสองสาม ขออีกรูปนะ หนึ่งสองสาม ครับพี่ขอบคุณครับ
โหเก็บเวทีเร็วมาก
สวัสดีครับ สวัสดีครับขอบคุณนะครับสำหรับรูป ชอบมากๆผมชอบมาก ใช่ครับ จบมาหลายปีแล้วเรียนเข้าปีห้าเก้าครับ รหัสห้าเก้าครับ อ๋อ ผมเรียนปกติเรียนอยู่เหมือนกัน ขอบคุณครับ เจอกันครับขอบคุณครับอยู่ในด้อมใช่ไหมหรือว่าอยู่ไหน ฝากติดตามด้วยนะครับว่าไปเล่นแถวนี้แถวไหนใกล้ๆพี่มาครับ ครับ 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 ขอบคุณครับ สีนี้ หรือว่าสีดำ
ไม่แบตไม่หมดรอเช้าก็ได้ แบตจะหมด
เรียบร้อยนะครับ
ถือของมาด้วยเหรอ ขายยังเนี่ย
ขอบคุณนะครับ ครับ
อุ้ยอุ้ย อะไรเสียงดังไปหมด
เอ้ยติดอ่ะ ขอบคุณครับแม่
ขอรูปเดียวหน่อยค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ครับขอบคุณมาก โอ้โหเจ็ดวิเลย ขอบคุณครับแม่
มัวแต่คุยอ้าปาก หนึ่งสอง อีกรูปนะคะหนึ่งสองสาม
จริงเหรอ อ๋อ ครับขอบคุณครับ ได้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 ถ่ายไปแล้วเหรอ
แล้วของคนอื่นต้องเขียนของคนอื่นด้วยไหม
ทันไหม
ไม่แล้วอันนี้เซ็นให้หนูใช่ไหม เปล่าขายสองพัน
ดีไหม
บอกขายสองพัน ยังเห็นเป็นน้องอยู่ไหมเนี่ย
แม่
แม่หากล้องอยู่ลูก
มาผมทำให้
เปิดกล้องรอเลยครับผม เขาจะดับไฟเป็นครั้งที่สองแล้ว
ขอบคุณครับ เชิญครับ
แล้วแถวกฤษฎาว่างแล้วเร็ว
เอา หนึ่งสอง ถ่ายไปก่อนแบตหมด
อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ เอฟ ซี เอาของมาให้เซ็นนะส่วนมากเดี๋ยวนี้เขาเน้นลายเซ็นกันนะครับ
จะเอาตังค์
ก็ทั้งถ่ายรูปเซลฟี่ลายเซ็นนะครับ
เขาประกาศสี
มันก็จะนานนะตอนนี้นะ อ่า บางคนก็เซลฟี่ด้วยเซ็นด้วยก็ใช้เวลาทำให้ตอนนี้ การแสดงลิเกก็ช่วงเขาเรียก after นะครับ จะใช้เวลาเป็นชั่วโมงนะครับ บางที่นี่เป็นชั่วโมง บางที่ก็ประมาณ สามสิบ นาทีหรือ สี่สิบ นาทีนะ เพราะฉะนั้นนักแสดงนี่ก็ ถือว่าเขาเต็มที่กับแฟนคลับนะครับ เพราะต้องมานั่งอย่างขัดสมาธิเนี่ยนะฮะ อยู่ยาวๆเป็นชั่วโมงเลยนะครับ
ฝนตกนะ
เพราะว่าแฟนคลับต่อคิวเยอะ จะขอลายเซ็นด้วยนี่ก็จะนาน ก็เป็นธรรมดานะช่วงนี้ก็กระแสฮอตนะครับ
ระวังเดินนะมัน
แต่ว่า ก็ต้องขอบคุณทางคณะลิเกด้วยนะครับ ที่มีเวลาเหลือให้กับ แฟนคลับได้เข้ามาใกล้ชิดนะฮะ ได้มาใกล้ชิดได้มา ถ่ายได้มาขอลายเซ็นอย่างนี้นะครับ ถ้าบางงานถ้าเป็นอันนี้เป็นงานลิเกนะท่านผู้ชมถ้าอยากแบบได้ได้
ต้องเป็นปากกาสีอื่น
ได้การใกล้ชิดเนี่ยต้องเป็นงานลิเกนะครับแต่ถ้าเป็นงานใหญ่
แต่มันมีมีน้องมีน้องอยู่คนหนึ่งอะที่ถือกระเป๋าผ้าเขามีปากกาสีขาว
งานใหญ่เนี่ยเราจะจะไม่สามารถ เข้ามาใกล้ชิดขนาดนี้ได้นะครับ เพราะว่ามันคนมันเยอะ แล้วก็บนเวทีอย่างเช่นอ่ะงานจัดบนเวทีใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะมีเรื่องของ stage เวทีอย่างเงี้ยซึ่งเราขึ้นไม่ได้นะครับ แต่ก็จะมีเวลาจำกัดในการถ่ายอยู่ประมาณสักสิบนาทีอ่ะนะครับ เพราะฉะนั้นจะแทบไม่ทั่วถึง เพราะฉะนั้นลายเซ็นนี่ ไม่ต้องให้เซ็นนะท่านผู้ชมแค่ถ่ายเซลฟี่ก็ ผมว่าก็ยากแล้วนะ แต่ถ้าถ่ายแบบแป๊บแป๊บแป๊บถ่ายศิลปินน่ะได้ครับ มอบรางวัลนี่ก็หมดเวลาแล้วสิบนาทีสิบห้านาทีนะ ก็ต้องไป after party หลังจากการแสดง อีกทีหนึ่งนะฮะ แต่ถ้าในเวทีการแสดงเนี่ย ที่เป็นในฮอลล์เขาจะมีเวลาจำกัด
จะไปลงให้หายเหนื่อย ลงให้ โอ้แจ๋ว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  อ๋อ ใบเฟิร์นเลิก
ชอบวีนในในเพจ ใช่ใช่ชอบ เอาเอาได้ไหมแม่ใหญ่ตัวตึง
ตัวตึงตัวตึง
ไปด่าในยิ้มใหญ่
กฤษฎา mini heart หน่อย เดี๋ยวจะไปถ่ายแป๊บนึงปรับแสงแป๊บนึง แป๊บนึงแป๊บนึง แป๊บแป๊บ นะครับ อีกทีหนึ่งอ่ามา หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามเปลี่ยนท่าหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม โอเค เรียบร้อยขอบคุณครับ โอ้ยสี่นาทีเดี๋ยวเอากล้องไปเซลฟี่ก่อนนะครับท่านผู้ชม